สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องอ้อนอัจฉราชาแนลนะคะ พี่น้องคะติดตามพี่อ้อนได้นะคะ วันนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่ห้าสิบนะคะ พี่น้องเบื้องหลังค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ มาดูค่ะ วันนี้น้องเหมยค่ะ น้องเหมยกับบอสนกนะจ๊ะ
ดวงใจกูกังไฟ เมียเหรอหักเดียวใจเดียวบ่เคยแม่เดียวและใช่นะ แต่ผัวก็มาหาเหลียวและส่งกระเทยนอนหัวโปกมาเป็นเฮิมสักนี่ โอ้ ชีวิต
ฉันจะไปเมืองนอกเลยเธอ
ฉันจะไปเมืองนอกแล้วล่ะมาสะพอ
เบิร์กเอาด้วยลูกสองคน
เบิ่งเอาเด้อลูกสองคน
แล้วเป็นน้องสองคนขา
ต่อไป เข้าสองคน เขาบอก
จังไหนจังปากหมาปากเสียกันหาเรื่อง
ในวันนะคะพี่น้องค่ะนี่
คนมันหอดเจ็ดแปดปีปานนั้นแต่คบกับมันหอยี่สิบปีปานนั้น
ห้องอันนั้นเอง นะคะ ในวันฝนตกที่หัวหน้านางคุ้ม
แต่คบกับมันจังไหนหอดยี่สิบปีปานนั้นขั้นมันรู้แล้วกูแล้วกูตีเอวออกก็จังกูแล้วเขาซื้อรถมันบ่มีแถวเตียงกับบอกมันออก
นางคุ้มน้องแบม
เลยเราขอบคนอื่น
มึงอย่ามายุ่งเรื่องกับครอบครัวคนอื่นอีห่ามึงเอาตัวมึงให้มันรอดก่อน
มึงอย่ามาหมากอดกันมาจับมือกันเขาเป็น
มึงเห็นบ่บัดผัวกูกอดกันไอ้กระเทยหน่อยเขากำลังเล่นสู้กันอยู่นี่สู้ไปได้
ทางบรรยากาศอ้ายเทียนให้น้อง เบิ่งเบิ่งพี่อ่อนจะให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะ เทียนพี่น้อง พระเอกแบมได้ครูดี คู่ดีพี่น้อง คู่ บอสนกเท่ากับพ่อคนหนึ่งพ่อคนหนึ่งของพระเอกแบมเลยนะนี่ ติวเข้มเลยเด้อนี่พี่น้อง ติวเข้มเลย เลยแบบ ทุกช็อตเลยนะคะ ในขณะที่พี่นกซ้อมให้ ให้ให้น้อง น้องแบมนะคะ พี่ดาก็ให้กำลังใจพี่น้องค่ะ ให้กำลังใจอยู่นี่ให้กำลังใจอยู่นี่นี่ค่ะให้กำลังใจ ให้กำลังใจกันนะคะ คนหนึ่งอยู่เทิงเวที ติวน้อง นี่ค่ะ ส่วน อันนี้นั่งลุ้นนางนางเบิงค่ะ ติวแม้กระทั่งสีหน้าตาหน้าตาท่าทางกว่านี้พี่น้อง แบบเข้มๆเลย ติวเข้มอ่ะ ค่ะ ความขี้ดื้อความขี้ดื้อของเขา
ขณะนี้มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะครับผมกับพิธีกรทั้งสองคนนะครับ
ในขณะที่เพื่อนกำลังรอซ้อม
คนหนึ่งเอาที่เธอสบายใจนะคนหนึ่งนะครับผมบอกว่ายอมรับสาว่าอ้ายนะฮะ
อืม
ขณะนี้ คนทำอะไรกันอยู่นะฮะ
พี่ก๊อฟเป็นอะไรครับ พี่ก๊อฟ
ครับขณะนี้พี่ก๊อฟกำลังคิดเพลงอยู่นะครับ คิดเพลงออกมาได้แล้วก็บอกบอสเป็นที่เรียบร้อยนะครับขณะนี้หัวหน้านุกนะครับบอสนุกกำลังเคร่งเครียดกับการเปิดโทรศัพท์ อย่างมากนะครับแล้วก็หันขึ้นมามองรูปภาพนิดหน่อยครับ
เออ
หลังจากนั้นกำลังจะเปิดขวดน้ำหยิบมาเข้าปากแล้วครับแต่ยังไม่เข้าถอนออกมานิดหนึ่งแล้วก็หัวเราะก่อนนะครับ
อืมเออ ไม่มี
เอาเข้าปากแล้วครับสำหรับน้ำคำแรกและปิดฝาขวดด้วยท่าท่วงท่าที่สวยงามอ้าปากยิ้มมุมปากนิดๆนะฮะ
ไม่มีใครสนใจมันนะคะพี่น้อง ไม่มีผู้ใดสนใจมันมันก็เลย เออ เออเออ
พอออกมาดีครับถือว่าออก
เออ ปัวปัวปัว
จากนั้นเขาก็ขำนะครับ
นั่น เล่นมา
ยุ
ดึงของเขามาเล่นนะ
เบลล่า ฟ้าใส ฟ้าชุบ
ดึงของเขามาเล่นพี่น้อง หัวหน้า
แต่น้องอีหล่าออกมาบอกให้พี่น้องฟังบังคณะวันลบ
ขออีกรอบค่ะ
แค่มาละ
แบงจะไปกวนตะน้อง
ว่านาข้าวเรีย
ออกจากออกจากแล้วพี่น้อง
คุณแพรวา
จะไปกวนตะน้องไหล
อะ ออกมา สวยๆออกมาฉันแปลงเพศแล้วฉันสวยแล้วฉันพร้อมที่จะกลับบ้าน
เขาเอิดมาย่ำไหนกับมา
ผู้หญิงมันสิอ่อนแต่แต่ประเทศมันสิแบบ มันสิเกิดนะ จังนั้น
เขาที่เป็นท่อม
ประมาณสองปอนด์ละ เออ สองข้างตัว
แต่ว่าท่านแต่ว่าไม่ก็ไม่ไม่เอกอาจจะว่าท่าน
เอาคุณก็แพง
ท่านท่านท่าน เวลาผ่านไปสองปีจะเก้าพัน ที่ผ่าน
แค่ว่าหนาไปยังเขาแล้วไปชอบผู้หญิง ว่าชอบเป็นกระเทยสัตว์เป็นกระเทยบ่คือพวก
ไม่ได้ชอบเป็น
กระเทยมันยังสิมาอ่านคือจังซี
กระเทย
สวยกับว่าสวย
สวยกับว่าสวย
เห็นบ่เห็นเห็นซอไหมละมุนนีนี่ เห็นซอแพ้บ่
ละมุนนีไหม
ละมุนนีบ่ละมุนนีบ่ถามเขาละมุนนีจ้า มึงบ่ลองละมุนนีมึงแต่มึงสิปีนะขาดตัว เจ้าของคาบาเล่นะยุคนี้เป็นตัวเด่นกว่าคาบาเล่เลย
เป็นดาวแบบ
เป็นดาว เราเบาบรรยายไปมาได้มาแล้วถามหาซุ้มอ่ะ ซุ้มนั่งโซ่เขามันคือขี่ข้างนะแท้เนี่ยผู้เด็กมันสิออกมา แม่น
คือ
ว่า
แม่แม่ว่า
ว่าสวยมองใดคะ ว่าสวยมองใดคะซอ
มันบ่สวยค่ะ
พานมพาอย่างมากปานนี้
มันบ่สวยใส่คัดซอพาโน้มพาหนีมาขนาดนี้
ปลาลุกขึ้นปลาลุกขึ้น
ฮะ
เบิ้งหุ่นฉันแน่นี่ทั้งเป๊ะทั้งเฟิร์ม
หาเขา
อีฮานี่ก็สูงผลคือผู้ใต้ ไปนั่งนะ
เอา ตอนไอ้มันบ่สวยตรงไหนคะนี่ถ้าพาโน้มพาหนีมาแล้วนี่มันบ่สวยตรงไหนคะพูด
มันบ่ได้เลย
เอาปากกามาวง
มันบ่ได้มึงแหล่โพด
มันบ่ได้มึงแหล่โพด
ไว้เขาเอิญผู้หญิงเขาเอิญว่า ผิวผิวสีค่ะฝรั่งมากค่ะ
ผิวสีค่ะฝรั่งมาค่ะจังสี่น่ะ
เสียง
อย่าลืมนะคะ
เสียง
กดไลค์กดแชร์
เสียงมันคือบ่ขึ้นกับเธอ
กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่องอ้อนอัชราชาแนลด้วยนะ
เสียงมึงบ่คือกระเทยเลยมันบ่ได้เลย มันบ่สวยคือ
เดี๋ยวจะ
เอาเดี๋ยวค่ะ
สอเลย
ให้พี่น้อง
มันบ่ได้ตรงไหนคะ
ติดตาม NY เยอะๆ แบบจุใจไปเลยพี่น้อง
ซอ
หุ่นมึงกระสูงคือผู้ชาย มันไม่เหมือนผู้หญิงเลย
ว้ายบูลลี่ไม่เอาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้น นี่เลยค่ะทองเที่ยวที่กันเจ้าเราผิวเปลี่ยน
ไอ้นี่กระจอยปั่นไปขี่กระถือ
เสียงมึงไงปวดเด้อมึง
เสียงมึงไงคนนั้นมึงกระดับเสียงเด้อ
ให้มันดัง
เสียงต้องใหญ่ๆคือซอเด้อ
มาดูกันว่าวันนี้น้องยูจะเป็นยังไงนะคะ
เสียงอย่างนี้ไม่ได้นะลูกไม่ได้ลูก
เบิ้งต่อดูดิ
เบิ้งซอดูนี่
ละมุนปานไหน
ละมุนนี่บ่
ละมุนบ่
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 ละมุนละมุนจ้า
มึงบ่ละมุนบางทีมึงสิถือหาค่าตัว
นั่งนั่งนี่ เอาอีหนึ่งมานางอ่ะ ลูกสาวแม่กินหอดบ้านบ่ลูก วันวันโลบกินหอดบ้านลูกไอ้
บ้านลบ
คุณแม่ สิมาวันโลบจังไหนเปลี่ยนซื้อไม่แล้ว อิงฟ้าค่ะอิงฟ้า
นี่ลูกสาวแม่ คือคือโสดแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นั่งเลยก่อนให้นั่งนั่งเลย นั่งมาได้ยินที่บ้านโลบ
อีแว่นลบ ลูกสาวแม่คือเสาคือโสดแท้
ถ้าตู้ดอดเลย
กินฮอดบ้านตีอีแว่นลบ
ถ้าตู้ดอด
อีแว่นลบ อีแว่นลบ
เอา ต่อสิมาอีบ้านโลบจังไหน
ซอ
เออ
แล้วว่าลบจังไรเดี๋ยวนี้
เขาเปลี่ยนซื้อไหมมันแห้งหรอแม่
เขาเปลี่ยนซื้อไหมพ่อแห้งเหรอแม่
ซื้อว่าอย่าง
อิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
นี่คือผู้หญิงของน้องสู
อีนี่คือผู้หญิงเนาะ
นี่สุเรียนมาดินี่เขาเอิญว่านี่เขาเอิญ
สู้เห็นบ่นี่สู้เห็นบ่นี่เขาเรียกเป็นผู้หญิงเต็มตัว
เมียนี่เบิร์ดข้าวบาเล่กับมิตรประมาณนี่แหละสวยสุด
หนู เมิดคาบาเล่เมิดนี่มีผูกามันนี่สวยสุด
ว่า อิงฟ้าก็ยังใช่อยู่หรอแต่ว่าคุณแพ้ว่านี่ค่ะ
อิงฟ้านี่ก็ให้อยู่ดอกแต่ว่าคุณแค่ว่านี่แม่ค่ะ
ทำไมทำไมฉันไม่สวยตรงไหน
ทำไมทำไมฉันไม่สวยตรงไหนฉันถามสิฉันไม่สวยตรงไหน
อ้าวแล้วนี่อีพวกนางโชว์แก่ไปไหนหมด
แล้วอีพวกนางโชว์แก่ๆไปไหนหมด
ออกมาออกมา
มันยังไม่ทำงานเลยหรือไง
บอกดีๆเด้อกูรวยเหรอเด้อรับย่างแดงไปเลย
นางโชว์แก อันนี้อันนี้นางโชว์พี่น้อง
นั่นสิคะ
ก็พวกหล่อนไงนางโชว์แก่
ก็ดีๆนะคะภาษาถึงจากของหวานจะซื้อแล้วไปอ่อนซ้อนกันเมเดอร์ตอนนี้ฉันรวยแล้วนะคะเมารถกระปานที่ซื้อกันได้สิบอก
ไอ้เมารถแต่ไหนเขามีรถเบนซ์พุทธคันสองคันไหนค่ะ
ด้วยเมียมันจะเหมารถ
ซอเรนูกับเจ๊ตุ่นมาแล้วจ้า
ต่อหล่อ
แต่ละแม่นึง ไปละ
นั่งกินมาเดียว
กำลัง
พูดจาดีๆนะคะพูดจาดีๆนะคะ ฉันเมื่อบานนี้แล้วว่าคุณภาพบริหารนะคะคุณขา แค่ว่ากับแค่ว่าหรอกค่ะ
เราฉันก็ใส่เขียวปลอมแล้วนะคะ
ฉันบอกพี่เนี่ยแล้ว
ฉันของ
ปะทะกันค่ะพี่น้อง นางโชว์ เปลี่ยนชื่อแล้วจาก มันลบเป็นน้องอิงฟ้า
เนี่ย ไปเจ้ามาใหม่อีกเทื่อนึง โอ้ยเขาเปลี่ยนซื้อไหมก็แห้ง
นี่มาก้าว
อะไรก่อน
อิงฟ้ามิสแกรนด์กรุงเทพมหาน
นี่อิงฟ้าก่อนนะอืมมันอีกที่อิงก็แพ้ไปได้ค่ะ
อันอันเจ้าเอิญแต่ว่าลงอีกมันเอิญเจ้าเจเจวิลาศักดิ์
คันเจ้าเอิญว่าคันเจ้าเอิญซื้อขอแล้วว่าโลอีกคนสิเอิญเจ้าว่าเจวิลศักดิ์
ว้ายปากเสือเนาะถูเดี๋ยวนี้เราเขาจะเขาเปลี่ยนซื้อแล้ว
ซื้อหยัง
หืม
ซื้อหยัง
เราถึงลืมไป ได้เลยตัง
เบิ่งสื่อแต่ละคนในวันเป็นโจรเบิ่งแม่สุดท้ายก็ไม่แย่งไก่ซอน
รู้บ่
มันซื้อว่ามัน
แล้วเบิ่งซื้อแต่ละคนว่ามันโจร
เนี่ย
ว่าอิงจะเป็น
เบิ่งมันยังสุดท้ายของเขาก็มูหนึ่งไก่ซ้อน
ไปมาลูกสาว
งาม
ว่าเป็นเป็นผู้ยิ่ง
เมียนที่ดอก
อันที่ไง
ดูกันค่ะ ฉีกบทบาทอีกแล้ว ฉีกบทบาทอีกแล้ว
หมุนได้ลูกหมุน
แต่ไม่ดี
บทบาทอีกแล้ว
ย่าผู้อยู่ผู้เดียวนะอยู่ดอกแค่
มันเห็นมันสวยแต่อีฟ้าสีลงมา
เดี๋ยวมันสวย นี่ไงมันสวยแต่อิงฟ้าอิงเสากูสวยกัน
แม่ไป
แย่ไป
คือสิมาหมุนที่จัง
เสียมาผมอย่างจังซี่
ที่ตั้งไหนคะ
โอ้ยฮะ พอพอพอใส่ทอ
สีหามันคือสากตะเกียว
นี่ก็สิเมาว่าเมียอยู่บ่เศร้า
เออกูไปดอกคุณด้วยกูอยู่คนเดียวนี่ล่ะ
ไป
แต่เรื่องลูกไหวมาก
สวัสดีครับ เอ้า ไอ้ไก่สอน ไอ้ไก่ เจ้ายังงานอยู่นี่
ไอ้แต่สอนแม่มึงนะ
เอาแต่ละ
กูเปลี่ยนชื่อไม่แล้ว
เรียนมาไง
ลิลลี่ ลิลลี่
เจเล่เจเจเล่
คือน้องเจลี่ไล่
เอิญไหมน้องเจเล่
เอิญเอิญไหมน้องเจเล่ไล่
เอิญข้าวอะไรเขาเอิญกูเจเล่เหมือนมึงสิไม่ไก่สอนที่ไหน
เบิดข้าบาลีก็เอิญเจเล่ไล่เบิดที่มันไก่ซอนจะได
เจะอย่ามีไรเนาะ
เกเล่เกเล่
ไล่เขามาเป็นตาแซ่บไม่สาว
บอกเจเล่คือซื้อสักเดือนวะเอ้าหนามันคือคุณคุณ
เอ้า
คุณคุณ
หน้ามันก็คุณคุณ
คุณคุณ
เออหน้าคุณคุณ
เพราะคุณก็เลยจำตัวสะพดมาเลยขายของแต่โรงเรียน
โอ้มันก็สะพนหิมพานต์น่ะบ่า
แม่นว้าวมาจากไหนมันตื่นเต้นนะไทยมาดอก
เสียง
มึงกินเขาละไป
เอาละไป
เออ
ไล่มาฝากกูบอก
ไปมาสมัครงานนี่เดี๋ยว
มาสมัครงาน
ไปไปสมัครงานเป็นไปแล้ว
กำลังใจ
แค่ว่าเขาบอกเขาบอกว่าเขารับอ่าคนเห็นโชว์คนเบื้องหลังเขาเลยมาสมัครเพื่อศิลาผมก็เขาไปทำสอบ
มาครับมาครับมาถามสอบ
ไปบอกไอ้เอกว่าสัวมึงบอกว่าผู้ใดมาสมัครงาน
ผู้ใด
เนี่ยก็หน้าตื่นตา
หัวไม่ทานปานไม่สมบูรณ์
มึงบอกว่าผู้ใดมา
ไผ่
ผู้ใดมา
มาสมัครงาน
บัตรทศพลพอค้าขายแต่ของมึงเป็นมาตอนกูจะมึงเป็นอย่างของมึงเพราะไหนมึงโดนคนแค่แค่จังสี
เจ้าทศพลอยู่ใส่เอ้ย
ค่ะใจเย็นลูกเฮ็ดรับให้ปัญหา
ลูกสี่ลูกว่าที่ห้าลูกดาวคนรวยแล้วเป็นอย่าง
ดาวเขาเลย
มันคนที่ว่าหลบแต่ก่อนเดี๋ยว
มึงบอกเป็นบ้านลบเดี๋ยวที่ห้ามึง
กูมือมึงคืออี
ไปสวยเริ่มต้นไป
นั่งอยู่ซื่อทำทางเขาจำว่าได้กูจะทำเขาว่าได้
ใส่มันอยู่ใส่ละก่อน
ครับมาทั่วหัว
ทำไทยเขาจำว่าได้ภาษาประเภทสองมาตรฐานกับเธอกับเธอนะครับกีฬา
เอาที่เป็นแม่บ้านครับสวัสดีครับผมแม่
เธอมาอะไรเหรอ
มาสมัครงาน
เธอไม่ได้งานหรอก
ทำไมครับ
เธอเรียกฉันแม่บ้าน เธอดูชื่อไหมแพรวาคาบาเล่
คุณแพ้ว่าแบบครับนี่โอ้ยแต่พอมีสังงาราศีเบิ่งเจ้าใดก็เป็นแต่เบิ่งเบิ่งนี่แหละเหลี่ยมมงงงอยู่ไหน
ใช่
เราหน้าเราด่าเราหนาเราบ่มีหน้าคาจังเม็ด
มีตาลาขี้เสียครับโอ้ยเอาไหม
หนาเราบ่มีราคีจังเม็ด
หนาแล้วก็มีราคา
โอ้หนาเราบ่มีราคาจังเม็ด
หนาแล้วมีสังงาราศี
มีแต่ราคีเหรอพี่หนา
ทีนี้ไม่กล้าด่ามัน
ทำไมครับ
เพราะว่ามันกลับบ้านมันรวยมันรวยแล้ว
อ้าวคุณจำมาได้ดีครับตอนนั้นเอาเราพันลบเลยครับเมื่อกี้กันแบบผมยิ้ม
ที่บ้านลบนั่นสิ
พันลบนะครับ
บ่มีดอกนี่บ่มี
ดอกมีวันลบแล้ว
เอาบ่มีพันลบนอกเพลงงานที่หมออื่นจับน้องก็ได้ที่ดีไอ้ที่เลยไอ้ที่ครับไอ้ไอ้มึงมึงมึงจะชงแม่สามารถแบบอ่ะอ่ะคิด
เดี๋ยวครับพี่น้อง
เมื่อสังเกตด้วยมึง
น้อย
คนหน่อยจะจอย
คุณบางล่างเล็บที่น้อยหนาขาว
นะกูอีกแล้วนะ
มันลบเหรอครับแม่จะแต่ว่าเป็นเป็นผู้แต่แต่ยังว่าแม่น่ะแต่เพื่อเดี๋ยวนี้เป็นผู้ยิ่งเดียว เออ
พี่เส้น
ผู้งามบอผู้งามบอ
มึงแบบผู้งามมาเอามึงแบบผู้งามบ่
ผมจำว่าได้เลยครับ
จำว่าได้อีนี่ตี
จำว่าได้ครับ
กับว่าตัวเล็กๆคุณบางนางน้อย
เขาเป็นอันจะของกอดเขาจะกินอะไร
อาจจะของกอดเขาปกป้องเขา อันนี้อิงป้าอันนี้อิงดาวอันนี้อิงกำแพงบ้าน อันนี้อิงเสาหัวมันย่างเมา
มันจะความกว่าอิงดาวมันว่าอิงกุลโภค เอาเราอิงไม่ได้กลับบ้านหรอกครับ ทางกลับ หน้าไอ้คนละตัว
เลิกแล้วค่ะ เลิกกองแล้ว เลิกแล้วตอนนี้นะคะพี่น้อง เลิกเรียบร้อยแล้ว ซ้อมต่อ นี่เลิกแล้วนะคะ ทุกคนกลับแล้ว
มือก้อนผมมาไล่หน้า ห้าร้อยเก้าเก้า
แล้วค่ะพี่น้องค่ะ
มาไล่มาไม่ซื้อของขาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องพี่อ้อนด้วยนะคะ เป็นบางส่วนนะคะ ความฟิน หัวหน้าทานแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวจากน้องนายนอร์เวย์นะคะหัวหน้ากินก่อนเลย ร้านแม่ปูนเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนทยอยไปรับแล้วนะคะ ค่ะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะเมื่อนี้ไม่มีข้าวเหนียวบ่ค่ะ กินกับก๋วยเตี๋ยว นะคะ เป็นสวย ค่ะ ของของมักเพิ่นค่ะ